बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससे।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 235 สืบต่อจากคราวที่แล้ว ก็จะพาทุกท่านไปชมนครมถุราซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพุทธศิลป์ของอินเดีย สืบต่อจากคราวที่แล้วซึ่งพาท่านทั้งหลายไปชมเนินโบราณที่ชื่อว่ากะตราแล้ว เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่านครมถุราอยู่ตรงไหนในอินเดีย จึงจะพาทุกท่านไปเริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ อันเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง จากนั้นก็มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เนี่ยก็คือนครมถุราในปัจจุบันนี้ ซึ่งคำว่ามถุรานั้นเป็นภาษาบาลีในปัจจุบันนี้นิยมเขียนว่ามถุราก็คือเป็นถอถุง ไม่ใช่ทอทงเหมือนในภาษาบาลี เมืองมถุรานั้นเป็นเมืองในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองหลวงของแคว้นสุรเสนะในบรรดาทั้งหมด 16 แคว้นโบราณของอินเดีย กษัตริย์ในสมัยพุทธกาลที่ปกครองเมืองนี้ก็คือพระเจ้ามธุราชราชาอวันตีบุตร หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ปรินิพพานแล้ว ก็ได้ฟังธรรมจากพระมหากัจจายนะ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ เรื่องราวปรากฏในมถุรสูตร ต่อมาพระมหากัจจายนะก็ได้มาจำพรรษาที่นี่ด้วย ตั้งแต่นั้นมาพุทธศาสนาก็ตั้งมั่นในนครนี้ต่อเนื่องมาจนกระทั่งพุทธศาสนาได้เสื่อมสลายไปจากอินเดียประมาณพ.ศ. 1700 เศษ ในยุคที่พระอาจารย์ฝ่าเซียนหรือฟาเหียน และพระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งเดินทางมาที่เมืองมถุรานั้น ก็ได้กล่าวว่าเมืองนี้มีสังฆารามมากกว่า 20 แห่งพระสงฆ์มากกว่า 2,000 รูปเลยทีเดียว ปัจจุบันนครมถุรานั้นเป็นอำเภอหนึ่งในรัฐอุตตรประเทศ ห่างจากนครอัคราอันเป็นที่ตั้งของทัชมาฮาล 58 กิโลเมตร และห่างจากนครเดลีซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศอินเดีย 183 กิโลเมตร ประชากรเท่าที่สำรวจในปัจจุบันนี้ประมาณ 400,000 คนเศษ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู รองลงมาก็คือศาสนาอิสลาม ศาสนาซิก และศาสนาเชน ส่วนที่เป็นชาวพุทธนั้นมีน้อย วันนี้จะพาท่านทั้งหลายไปชมเนินโบราณจุดต่อมา ซึ่งอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้เดินทางไปสำรวจตามบันทึกที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ จุดที่จะพาทุกท่านมาชมเนี่ยก็คือเป็นเนินโบราณที่นักโบราณคดีหลายท่านได้มาสำรวจ นั่นก็คือ กันกาลีตีลา ซึ่งมีโบราณวัตถุทางด้านพุทธศาสนาและศาสนาเชน ค้นพบที่นี่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อย่างเช่นในภาพท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่ามีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดี ภาพนี้ก็จะเห็นพระพุทธรูปได้รับการขุดแต่งขุดพบที่นี่ด้วย ภาพนี้ก็ถ่ายในสมัยดร.ฟุลเลอร์ ได้มาสำรวจที่นี่ในปี 2432 หรือค.ศ. 1889 จุดแรกที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมเนี่ย ตรงบริเวณนี้ก็เขียนป้ายขนาดใหญ่บอกว่ากังกาลีหรือกันกาลีเทวี ก็คือเป็นวัดฮินดูที่ชื่อว่ากังกาลีเทวีนั่นเอง หมายความว่าสมัยก่อนตรงบริเวณนี้นั้นเคยเป็นเนินโบราณมาก่อน ครั้นต่อมาก็มีการสร้างวัดฮินดู ครอบทับขึ้นมาในภายหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันว่าณปัจจุบันนี้พ.ศ. 2568 นั้นจะมีหลักฐานร่องรอยของโบราณวัตถุที่เหลือบ้างหรือไม่ ภายในบริเวณนั้นก็ไม่ค่อยสะอาดมากนักเนื่องจากว่าวัดตรงนี้เนี่ยเลยไปไม่ไกลชาวบ้านก็เอาวัวเอาควายมาผูกไว้ส่งกลิ่นคละคลุ้งพอสมควรเหมือนกัน เดินมาได้สักเล็กน้อยตรงบริเวณนี้ท่านทั้งหลายก็จะมีกรงเหล็กกั้นไว้เป็นซากโบราณวัตถุหลายชิ้นเลยทีเดียวที่น่าสนใจก็คือ ตรงบริเวณนี้ทุกท่านสังเกตให้ดีนั้นก็คือจะมีลักษณะเหมือนกับหัวเข่ามนุษย์ตรงนี้ก็คือพระพุทธรูปโบราณที่ขุดพบแล้วแตกหักก็เลยนำมาเก็บรักษาไว้ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นโบราณวัตถุในยุคสมัยกุสานะ ก็เอามากองไว้ตรงนี้เหมือนกันข้างๆกับพระพุทธรูปที่แตกหักตรงนี้องค์ที่สมบูรณ์นั้นก็นำไปจัดแสดงหรือไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์มถุรา จากนั้นก็พาทุกท่านเดินเข้าไปชมภายในบริเวณวัดกันกาลีเทวีซึ่งเป็นวัดฮินดูภายในบริเวณด้านในนั้นก็จะมีระฆังไว้ให้คนได้เคาะเพื่อเป็นการให้สัญญาณ ด้านในนั้นก็จะมีทั้งศิวลึงทั้งโยนีและเทพในศาสนาฮินดูหลายองค์เลยทีเดียว จากนั้นขออนุญาตนำพาท่านทั้งหลายเดินทะลุออกมาจากวัดตรงไป ตรงบริเวณแถวนี้เดินมาแถวนี้เนี่ยก็จะมี ทั้งหลุมฝังศพและคอกวัวคอกควายที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายตรงบริเวณนี้สมัยก่อนนั้นเป็นซากโบราณสถานท่านทั้งหลายแต่ว่าชาวบ้านก็เข้ามายึดครองแล้วก็กลายเป็นพื้นที่ส่วนตัวไป ขยะก็รกรุงรังพอสมควรเหมือนกัน เดินมาได้สักเล็กน้อยเนี่ยก็จะมีป้ายสีน้ำเงินเขียนบอกว่าสุรักษิตสมารักษ์ก็คือโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครองก็คือป้ายของกรมโบราณคดีของอินเดียบอกว่านี่คือเขตโบราณสถานนั่นเองแต่ว่าเราเข้าไปดูภายในบริเวณด้านในนั้นก็ถูกชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็เอาปศุสัตว์มาผูกไว้เต็มไปหมดเลยทีเดียวส่งกลิ่นคละคลุ้ง จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายมาอีกจุดหนึ่งซึ่งตรงบริเวณนี้เนี่ยก็มีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ที่สำคัญก็คือประตูเหล็กก็เปิดแย้มๆไว้เท่านั้นตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางการโดยกรมโบราณคดีของอินเดีย ได้ สงวนพื้นที่ไว้ป้ายสีน้ำเงินก็จะเขียนบอกว่าภารัฐสารการก็แปลว่ารัฐบาลอินเดีย กัลยาลัยอุปมณฑลก็คือสำนักงานย่อยอันเป็นที่ตั้งของกรมโบราณคดีของอินเดียภารัตย ปุราตตวสรเวกสันก็คือกรมโบราณคดีของอินเดียนั่นเองมถุราอุปมณฑล ก็คือหน่วยงานเมืองมถุรานั่นเองที่ตรงนี้เรียกว่ากันกะลีติลาติลานี่แปลว่าเนินดินส่วนกันกะลีเนี่ยเป็นชื่อของสถานที่ตรงนี้ที่นำพาทุกท่านตามรอยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมมาสำรวจพุทธสถานที่นี่ก็เนื่องจากว่าที่นี่นั้นมีการค้นพบโบราณวัตถุหลายชิ้นเลยทีเดียวชิ้นที่หนึ่งนั้นก็คือเป็นพระพุทธรูปปางยืนประทานพรทำจากหินทรายแดงองค์พระนั้นพระบาทหายไปพระพุทธรูปองค์นี้ไม่มีจารึกแกะสลักด้วยหินทรายแดงสมัยกูสานะปัจจุบันก็นำไปจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์มถุรา ชิ้นที่สองนี่ก็คือบาทที่ทำจากหินแกรนิตแกะสลักได้ละเอียดละออเลยทีเดียวเงาวับเส้นผ่าศูนย์กลางของบาทนี้ก็ประมาณ11นิ้วขัดมันวับเลยทีเดียว ปัจจุบันนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ดินลี ชิ้นต่อมาเป็นชิ้นที่3ก็คือพระพุทธรูปปราศจากพระเศียร แต่ว่านิยมเรียกว่าพระโพธิสัตว์ จริงๆก็คือพระพุทธรูปนั่นเองทำจากหินทรายแดงสมัยกุสานะเหมือนกันประมาณพ.ศ. 600 เศษๆก็ขุดพบที่นี่เหมือนกัน ชิ้นที่ 4 ก็คือแผ่นหินทรายแดงมีจารึกภาษาปรากฤตผสมสันสกฤตอักษรพราหมีสมัยกุสานะ ประมาณพ.ศ. 600 เศษเขียนไว้ว่าพัทตะวงเล็บพทันตะชยเสนสยะ อันเตวาสินิยาแถวที่ 2 ธรรมโคสาเยทาโนปาสาโท แปลได้ความว่าทานคือการถวายปราสาทนี้เป็นของธรรมโคสาซึ่งเป็นอันเตวาสินีหรือเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์พระทันตะชัยเสน หรือชยเสนะธรรมโคสานี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นภิกษุณีหรือเป็นแค่สตรีเป็นลูกศิษย์ธรรมดา จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเดินเข้าไปชมด้านในว่าณปัจจุบันนี้เนินโบราณที่ชื่อว่ากันกลีติลาภายในเมืองมถุราแห่งนี้จะเหลืออะไรบ้าง ทางรัฐบาลก็ทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับสวนสาธารณะให้คนได้มาเดินออกกำลังกายแต่ดูแล้วก็ยังไม่ได้ปรับแต่งให้สวยงามเท่าใดนักแต่อย่างน้อยที่สุดก็ยังเป็นพื้นที่ที่ทางรัฐบาลดูแลค่อนข้างดีหน่อย ไม่มีการคุกคามไม่มีการใช้ประโยชน์ของเอกชนหรือชาวบ้านแถวนี้ก็เลยดูสะอาดสะอ้านขึ้นมาเล็กน้อยเดินมาได้พอสมควรนั้นก็จะมีหลุมฝังศพชาวมุสลิมหรือกูโบอยู่ตรงบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็น่าจะมาฝังไว้นานพอสมควรแล้วล่ะพื้นที่สังเกตดูข้างล่างนั้นก็จะมีแต่อิฐโบราณกระจายเต็มพื้นที่เลยทีเดียว เราเดินมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมีฐานของเสาสมัยโบราณแตกหักก็เอามาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ทำจากหินทรายแดงค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้รับการดูแลก็เอามาทิ้งไว้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้สวยงามอะไรก็เลยวางไว้ตรงนี้ เลยมาถึงตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างลาดต่ำลงไป ลักษณะคล้ายๆกับสระแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ทำเป็นทางลงค่อนข้างดีเลยทีเดียวเดินมาใกล้ๆเนี่ยเพื่อที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมว่าเป็นอะไรอิฐเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอิฐใหม่ซะมากกว่าในยุคที่มีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดีใหม่ๆนั้นก็จะมีร่องรอยของอิฐโบราณก็กระจายอยู่เป็นแนวครั้นต่อมาในภายหลังเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมอิฐสมัยใหม่ขึ้นมาพื้นที่ตรงนี้ในปัจจุบันก็ทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับสระโบราณแล้วก็มีทางลงด้วยทางเจ้าหน้าที่ก็มาบูรณะขุดแต่งไว้ตรงบริเวณนี้ ที่นี่ก็คือเนินโบราณที่ชื่อว่ากันกาลีติลาภายในเมืองมถุรานำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายมาชมเนินโบราณอีกจุดหนึ่ง เนินโบราณตรงนี้เรียกว่าเนินชมันปู้ก็ห่างจากตัวเมืองก็พอสมควรเหมือนกันประมาณ10 กิโลเมตรเศษๆเราก็เช่าเหมารถเข้ามาตามเส้นทางเล็กๆหลังจากรถจอดแล้วก็เดินเข้าไปอยู่ข้างสระน้ำตรงนี้โดยมีชาวบ้านเดินนำหน้าว่าตรงนี้แหละเคยพบพระพุทธรูปชาวบ้านก็เอาขี้วัวมาตากแห้งเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนฟืนซึ่งหาได้ยาก ตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นเนินโบราณท่านทั้งหลายเรียกว่าเนินชะมันปู้ ที่เนินชะมันปู้นี้ นักโบราณคดีเช่นนายฟูลเลอร์ก็ได้มาพบพระพุทธรูป ที่งดงามเลยทีเดียวเป็นศิลปะสมัยคุปตะปางยืนประทานพร แกะสลักด้วยหินทรายแดงงดงามมากโดยเฉพาะพระพักตร์นั่น เป็นรูปไข่สวยงามแตกต่างจากสมัยกูสานะ อายุก็ประมาณพ.ศ. 1000 ที่ฐานขององค์พระนั้นก็มีจารึกไว้ด้วยเป็นภาษาสันสกฤตเขียนว่าเทยธรโมยังสักยภิกโส ยะสะทินนัสยะยัตอัตระปุญญังตัตภวตุมาตาปิตโรอาจาริโยปัทยายานามจะสรวะสัตวานุตตรชยานาวาปตเย แปลเอาความก็ได้ความว่าไทยธรรมก็คือการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เป็นของพระอาจารย์สักยภิกษุผู้มีนามว่ายะสะทินนะบุญใดที่เกิดจากการสร้างพระนี้ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่มารดาบิดา อาจารย์อุปัชฌาย์ของข้าพเจ้าและขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวง จงถึงที่สุดแห่งทุกข์ด้วยเทอญ สรุปว่าพระพุทธรูปองค์นี้สร้างโดยพระอาจารย์ยะสะทินนะ ท่านเป็นพระสงฆ์ในนิกายสัมมิติยะ เพราะมีจารึกของท่านระบุนิกายไว้สร้างในสมัยคุปตะเพื่ออุทิศให้กับบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านปัจจุบันเนินชะมันปู้แห่งนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้พื้นที่ก็ไม่ได้กันไว้เป็นเขตโบราณสถานแต่อย่างใดนอกจากจะพบพระพุทธรูปองค์นี้แล้วนักโบราณคดีนั้นก็ได้พบพระพุทธรูปที่มีลักษณะคล้ายๆกันแต่องค์นี้นั้นประภามณฑลได้หายไปสร้างในสมัยคุปตะเหมือนกันและเจ้าภาพก็คือคนเดียวกันก็คือพระอาจารย์ยะสะทินะ โดยดูจากฐานจารึกด้านล่างสังเกตดูพระพักตร์นั้นเป็นรูปไข่เอิบอิ่มมากท่านทั้งหลายซึ่งเป็นที่นิยมสร้างในสมัยคุปตะ ในขณะเดียวกันพระนาสิกก็คือจมูกนั้นก็แตกหักเสียหายเพียงเล็กน้อยลวดลายจีวรนั้นแกะสลักได้งดงามเลยทีเดียวปัจจุบันพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ก็ไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองมถุรา ซึ่งจะนำพาท่านทั้งหลายไปชมในลำดับสืบต่อไป เรื่องราวของพุทธศิลป์ในเมืองมถุรายังไม่จบขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้ชมตอนต่อไป ท่านใดที่เห็นว่ารายการท่องแดนพุทธภูมิมีประโยชน์มีสาระอยากจะสนับสนุนก็สามารถเป็นสมาชิกช่องของเราได้เดือนละ50 บาท ขออนุโมทนาล่วงหน้าขอเจริญพร